สวัสดีครับผม สวัสดีแต่เช้าเลยครับทุกคนครับผมขณะนี้เป็นเวลา สิบโมงสิบเจ็ด นะ ครับผมวันนี้ ก็ไปส่งงานตามเคยครับผมงานที่ร้านเพียบเลยทุกคนเห็นไหมครับด้านหลังด้านหลังด้านหลัง มัวแต่ขับรถนี่เดี๋ยวชน <laughs> ครับผมก็เช้านี้อยู่เส้นสมเด็จพระปิ่นเกล้านะครับผมเส้นนี้เป็นเส้นตามเคยนะครับที่ว่ายังไงเส้นนี้ก็ รถค่อนข้างเยอะเพราะเป็นสะพานเดียวที่ส่วนมากคนมักจะใช้ข้าม ข้ามทางนี้เพื่อไป ไปพวกลาดดำเนินเนาะไปพวกลาดดำเนินพวกอ่า เสาวรีชัยสมรภูมิอะไรประมาณนี้นะครับผมมันก็เป็นเส้นเดียวที่ที่ ผู้คนใช้รถใช้ถนนกันเยอะนะครับผมตอนนี้นะครับวันวันนี้แต่เช้าเลยพอดีมารับงานตอนเช้านะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางไปต่อนะครับผมเดี๋ยวกำลังจะไปส่งงานที่ร้านนะครับที่ประตูน้ำนะครับผมนะฮะ ครับผมวันนี้รถเยอะวันวันวันนี้รถเยอะอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงช่วงเช้าแล้วแหละช่วงเช้าตั้งแต่เก้าโมงถึงสิบโมงเนี่ย คนจะเยอะรถจะเยอะนะครับรถจะเยอะมากเลยนะฮะ ไม่ค่อยได้มานะเส้นนี้ปกติแล้วอ่ะไม่ค่อยได้มาหรอกนานๆทีเพราะว่าส่วนใหญ่ใช้บริการพวก ไลน์แมนพวกไรเดอร์ซะซะซะส่วนใหญ่นะครับผมแต่วันนี้งานมันถุงใหญ่นะครับงานเข้าร้านด้วยถุงถุงใหญ่มากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอางานให้ดูนะครับ เดี๋ยวรอจอดรถกัน <laughs> เออ สวัสดีผู้ติดผู้คนที่เข้ามาดูด้วยนะครับผมนะฮะฝากติดตามคลิปกันด้วยนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆน้องๆนะที่ว่า ติดตามแล้วก็มีเพื่อนๆมีเพื่อนๆนะครับผมคอมเมนต์บอกกันว่าบางทีเสียงเบาไม่ได้ยินเสียงเลยเออจริงๆแล้วมันมันอาจจะต้องใช้ไมค์นะแต่ว่าเพิ่งทำเพิ่ง เพิ่งเขาเรียกอะไรเพิ่งจะเริ่มเนาะค่อยๆทำค่อยๆอะไรเผื่อมันจะมีรายได้เข้ามาช่วยเนาะเพราะว่ามันก็เป็นไปตามเงื่อนเงื่อนไขของทาง YouTube อะทุกคนนะครับว่ามันจะต้องมีเป็นกฎระเบียบครบกี่คนถึงจะได้อะไรอย่างเงี้ยนะก็ไปอ่านเอานะครับ ไฟเขียวตลอดเลยว่ะยังไม่ได้นี่ <laughs> เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยให้ลูกให้เพื่อนๆดูดูงานเนาะของผมของเราของเรามีต้องต้องบอกต้องบอกอย่างนี้ว่าของเราอ่ะมีหน้าร้านนะทุกคนอยู่ประตูน้ำนะครับผมตึกกรุงทองพลาซ่านะครับผมตึกกรุงทองพลาซ่าหนึ่งนะครับผมเส้นอ่าซอยเพชรบุรียี่สิบเอ็ดนะนะครับผมเพื่อนๆท่านใดที่แบบเฮ้ยอยาก ขายเสื้อผ้าสาว plus size หรือเสื้อผ้าผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยก็ขอแนะนำนะครับแต่ต้องมาลองเดินดูกันนะมันจะมีตลาดเช้าด้วยทุกคนนะครับมันจะมีตลาดเช้าด้วยนะแต่ว่าส่วนตัวก็ยังไม่เคยยังไม่เคยลองลองมาเดินนะเพราะว่า นอนดึกตื่นไม่ไหวเอาพูดตรงๆนอนดึกแล้วตื่นไม่ไหว นะครับโอ้โหรถเยอะมากเลยว่ะโอ้โห รถบางคันก็เนาะเออ นะครับ นะฮะส่วนใหญ่นะครับผมมันจะมีตลาดเช้านะทุกคนนะมันมันมันจะมีตลาดเช้ากันนะทุกคนนะมันจะมีตลาดเช้าไม่เคยมาเดินเหมือนกันอยากอยากเดินดูเหมือนกันเพราะว่ามีเพื่อนๆน่ะเขาแนะนำกันว่าเฮ้ยพี่เต๋าลองลองไปดูเสื้อผ้าผู้ชายมาไลฟ์ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็น่าสนใจดีนะนะเพราะว่าอาชีพเสื้อผ้าเนี่ยมันสามารถต่อยอดได้นะทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูงาน ทำกล้องแพนกัน นี่เป็นไงครับข้างหลังหนึ่งถุง สองถุงแล้วก็มีข้างล่างอีกทุกคน มีข้างล่างอีกนะครับ นะฮะ ก็ประมาณนี้ครับทุกทุกคนนะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวกำลังจะเดินทางไปต่อเดี๋ยวแพนกล้องไปก่อนตอนนี้ครับผมเราอยู่เส้นอ่าเขาเรียกอะไรเส้นภูเขาทองป่ะเขาเรียกเส้นภูภูเขาทองไหมเดี๋ยวก็พ้นไฟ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 เขียวก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะไปต่อแล้วนะครับนี่ นะครับผม นะฮะตอนนี้อยู่แถวแถวเส้นที่จะข้ามไปทางนู้นอะทางเส้นอะไรนะทางเส้นสนามม้านางเลิ้งอ่าใครที่เคยมาเส้นนี้ก็น่าจะรู้อยู่นะเพราะว่ามันมีเป็นช่วงเนาะช่วงเช้ารถจะโคตรติดเลยแต่สายๆไปรถก็จะเบาบางลงนะครับ นะ <laughs> นะครับผมก็ เช้านี้บางทีมันยังมีงานบางส่วนเนาะที่ช่างเขายังเย็บไม่เสร็จนะครับนะ ก็ฝากร้านค้าด้วยเนาะฝากร้านค้าด้วยครับผมของเรานะครับมีหน้าร้านนะครับอยู่ประตูน้ำนะทุกคนนะของเรามีหน้าร้านอยู่นะครับผมตึกกรุงทองพลาซ่าหนึ่งนะครับอยู่ซอยเพชรบุรียี่สิบเอ็ดนะทุกทุกคนนะอ่าร้านของเราเนี่ยอยู่อยู่บนตึกนะครับอยู่บนตึกกรุงทองพลาซ่าหนึ่งนะครับผมซอยเพชรบุรียี่สิบเอ็ดนะชื่อร้านฟินิแฟตแบนนะครับผมเรามีหน้าร้านชัดเจนนะเรามีหน้าร้านชัดเจนนะเพราะว่าขายมา ห้าหก ปีแล้วทุกคนขายมา ห้าหก ปีแล้วนะครับผมก็ช่วงนี้งานเราก็จะมีแต่พวกลายดอกพวกจ้ำอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆลองมาเลือกดูกันได้นะครับผมหรือว่า ใครที่ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับสนใจผ่านมานะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับทักมาก่อนนะเพราะว่าเสื้อผ้าเนี่ยบางทีเต๋าไม่ได้เข้าไงนึกภาพว่าเต๋าเต๋าไม่ได้เข้าหน้าร้านแต่หน้าร้านเนี่ยมีลูกน้องอ่ะคอยให้บริการอยู่นะครับผม สอบถามหรือผ่านถามเจ้าแนนก็ได้นะครับผ่านถามเจ้าแนนก็ได้นะเพราะว่างานบางอย่างเนี่ย เอาตรงๆสาว plus size สาวอ้วนเนี่ยส่วนส่วนมากเนี่ยอกจะใหญ่ นมใหญ่อกใหญ่ก้นใหญ่เอวใหญ่ นะครับเอวใหญ่ทีเนี้ยปัญหาคือบางทีอกได้แต่เอวไม่ได้ก็มีนะครับลองปรึกษากันได้นะครับผมหรือใครที่กำลังริเริ่มอยากจะขายเสื้อผ้าสาวอวบ plus size อย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะทักเข้ามาถามได้นะครับผมว่าเออเริ่มขายยังไงหรือว่าลองมาเดินดูที่ตลาดก่อนไหมว่าตัวตัวเองเหมาะกับงานไซส์ไหนเหมาะกับงานแบบไหนนะครับมันมีเดรสธรรมดาก็มีนะครับมี มีทั้งเดรสธรรมดา มีทั้งจัมป์สุดขายาว กางเกงยีน เสื้อผ้า ลายพื้นลายดอกอะไรประมาณเนี้ยมันมีอีกเยอะนะครับมันมันมันมีอีกเยอะเพราะนั้นแล้วลองพิจารณากันดูดีๆนะครับผมแล้วก็ลองมาเดินดูกันก่อนนะครับผมแต่ถ้าพี่ๆบอกว่าเฮ้ยวันวันก่อนพี่ไปแล้วไม่ไม่เจอเองล่าสุดพี่ส้มนะครับพี่พี่ส้มพี่สาวที่น่ารักเลย <laughs> พี่ส้มก็คือมาแล้วไม่เจอนะครับกว่ากว่าเต๋าจะเข้าถึงร้านก็ประมาณบ่ายสองเพราะว่าบางทีอ่ะมันต้องเข้าไปเช็คสต็อกด้วยเพราะว่าบางอย่างเนี่ยมันก็คลุมเครืออยู่นะครับผมแต่ของเราเนี่ยขายส่งขายปลีกแล้วก็ขายใน TikTok ด้วยนะครับผมแต่ TikTok เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีกฎระเบียบเขาเยอะนะครับถามว่าขายอยู่ไหมถ้าเพื่อนๆอ่าต้องบอกอย่างนี้ก่อนเลยชี้แจงก่อนเลยว่า ในตึกอ่ะขายหน้าร้านอ่ะก็จะเป็นราคาส่งและราคาปลีกแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้ที่ราคาที่มันถูกลงหน่อยไปไปดูใน TikTok นะครับไปดูใน TikTok นะชื่อชื่อ TikTok ชื่อเดียวกับร้านเลยครับ Finny Fat Band นะครับ Finny Fat Band นะครับผมไปติดตามกันกันได้นะเพราะตอนนี้ยอดติดตามเห็นเจ้าแนนบอกว่า ยอดยอดคนดูเนี่ยสามพันกว่าคนแล้วเอ้ยยอดยอดคนยอดผู้ติดตามเนี่ยสามพันกว่าคนแล้ว ฮิวนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกๆทุกๆกำลังใจทุกๆคนดูนะครับผมบางส่วนก็จะบอกว่าเฮ้ยเข้าร้านกันบ้างไหมวะจริงๆแล้วอ่ะปกติอ่ะก็จะเข้าร้านแต่ทีเนี้ยอ่าหลังๆมาเนี่ยบวกกับมีร้านขายติ่มซำขายกระเพาะปลานะครับผมนะฮะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะมาบอกกล่าวอีกทีนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปถ่ายอีกทีน่าจะช่วงเย็นๆนะครับผมวันนี้น่าน่าจะต้องกลับไปเปิดร้านเพราะว่าอ่าเจ้าของตลาดโทรมาตามแล้วบอกพี่หยุดไปหลายวันเป็นเดือนแล้วพี่ไม่คิดจะมาขายเหรอเงี้ยเราก็เกรงคือความเกรงใจอ่ะเนาะ เออเพราะว่าเรายังไงเราเราก็ต้องจ่ายค่าเช่าเขาอะเนาะ เขาเราต่างคนต่างเกรงใจนะแต่เราเกรงใจเขามากกว่าเพราะว่าเขาไล่มาตามแต่ว่าด้วยค่าเช่าอะเนาะที่มันต้องเดินค่าน้ำค่าไฟอะไรเงี้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวไปจัดการกันทีหลังนะเพราะเราเราหลังไมค์กันได้นะครับผม ฝากช่องทางนะครับเสื้อผ้านะครับฝากช่องทางเสื้อผ้านะครับผมปักหมุดได้เลยนะครับผมตึกกรุงทองพลาซ่าหนึ่งนะครับอยู่ซอยเพชรบุรียี่สิบเอ็ดนะครับร้านค้าเราเนี่ยอยู่บนตึกนะครับอยู่ชั้นสี่นะครับผมร้านฟู้ดนะครับผมถ้าใครเคยมาแล้วลองแวะเข้าไปดูนะครับผมร้านของเราเนี่ยอ่าห้องเนี่ยทาสีม่วงนะครับผมอยู่ใกล้ๆติดกับบันไดเลื่อนนะครับผมลองไปดูกันได้ครับมีงานสวยๆแต่ว่าช่วงนี้งานหน้าร้านอ่ะเหลือน้อยนะครับผมพูดง่ายคือแทบจะแทบจะไม่เหลืออะไรให้ให้เชียร์ขายแล้วเพราะว่าขายไลฟ์สดใน TikTok ไปเกือบหมดแล้วครับผมแต่มาแวะเวียนถามกันได้นะครับแวะเวียนถามกันได้เลยนะครับผมนะฮะก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวให้ดูงานก่อนนะเข้าคร่าวๆนะครับหนึ่ง สองถุงแล้วข้างข้างล่างนี้ครับ อีกสองถุงนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปส่งงานนะเดี๋ยวจะให้ลูกน้องอ่ะลงมาช่วยหิ้วขึ้นไปนะเพราะว่ามาธุระไม่นานนะครับผมเพราะเดี๋ยววันนี้ต้องอาจจะต้องกลับไปไลฟ์สดต่อด้วยนะครับผมแล้วก็ขายของกินต่อด้วยนะฮะถ้าใครอยากชมไลฟ์สดนะครับผม TikTok นะครับผมชื่อในใน TikTok ชื่อฟินฟินิแฟตนะทุกคนลองไปติดตามกันดูนะครับผมงานคือ TikTok อ่ะมันต้อง drop ราคาลงเพื่อ เพราะว่าสมัยนี้มันอะไรก็ต้องถูกอะเนาะแต่ว่าถูกเนี่ยไม่ได้ถูกแบบถูกเวอร์วังอลังการไม่ใช่นะถูกในราคาที่อ่าไม่ไม่กระทบ ใช้คำว่าในราคาถูกแต่ว่าถูกเนี่ยไม่ได้กระทบต้นต้นทุนนะอ่าก็คือว่าคำคำนวณราคามาหมดแล้วนะครับผมส่วนมากแล้วอ่ะเจ้าแนนน่ะแฟนผมอ่ะเขาจะเป็นคนที่คำนวณต้นทุนมาว่าอ่าต้องขายเท่าไหร่ต้องต้องต้องปล่อยเท่าไหร่ปล่อยประมาณนี้ได้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับผมนะนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ก่อนนะครับก็ประมาณนี้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปถ่ายหน้าร้านให้ดูถ้ามีจังหวะดีๆนะเดี๋ยวก็ไปถ่ายหน้าร้านให้ดูนะครับผมก็ ขอบคุณคนดูนะครับขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับที่ให้ให้กำลังใจกดไลค์เข้ามามีคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับผมขอบคุณที่เป็นกำลังใจนะครับผมขอบคุณที่ติชมเข้ามานะครับผมอ่าเราจะนำคำคอมเมนต์ต่างๆนานาเนี่ยไปปรับปรุงคุณภาพนะครับผมนะฮะขอขอบคุณมากๆครับผมนะเดี๋ยวถ้ามีว่างๆเดี๋ยวถ้ายังไงค่อยทำคลิปเพิ่มเติมอีกทีนะครับผมนะฮะขอขอบคุณมากๆครับผมกับรายการพี่หนวด ChaneL นะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ให้เต๋าด้วยนะครับผมนะฮะขอบพระคุณมากครับบ๊ายบาย